นอนร้อนพขอ,อยู่บนเตียงก็ได <ป S 2> ้อยากมาส่งได้พัดน่ะใช่ไป้าไปดูจะ <c oughs> เปิดให้เปิดให้วู้เอ๋ยินจัดหนึ่งสองสามฮ ทางโรงแรมจัดให้ค่ะก็ขอขอบคุณทางโรงแรมขอบคุณอนันตธารามากๆด้วยนะคะสวยงามมากเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วมีเค้กด้วยมีทุกอย่างเลยนะคะมีทั้งอาหารอาวแล้วจชเป็นอยู่ไหนอ่ะ อยมีหอยด้วยมานั่งๆมีหอยด้วยดอกไม้สวยหมดเลยมีหอยด้วยนั่งๆโอเคนั่งเลยสวยนะคะขอบคุณอนันทดาธนามันเหมือนเหมือนทำเป็นเค้กอย่างเนี่ยขอบคุณอนันทาอนันทาลายันใช่ไหมอนันทรารยาสำหรับเซอร์ไพรส์เบิร์เดย์วันนี้ด้วยนะคะดูสิเนี่ยเดี๋ยวตกประทับใจมากๆค่ะขอบคุณค่ะโอ้ามีดอกไม้